เอาแหละ คราวนี้มันจะมีโครงการเพียบไปหมดเลยนะครับ แล้วมันเกี่ยวกับเราแล้วครับคราวนี้นะครับ เกี่ยวกับกับทีมพี่ๆและ BirdThailand Thaibirder แล้วก็นกเค้าแนวนะครับ งานเริ่มจะนับหนึ่งครับ เมื่อก่อนมันอาจจะติดลบหน่อยๆ เราทำให้มันเป็นศูนย์ แล้วตอนนี้ปีนี้เป็นเริ่มนับหนึ่งนะครับ ภาพของพี่ๆนั่นแหละนะครับผมผมชอบใช้ภาพคนอื่นนะครับ มันดูดีกว่าของผมเยอะเลย โครงการที่สองร่วมกับ เรียนรู้ร่วมกับโครงการเรียนรู้ศรีสุวรรณเสน่ห์พ่องอยู่ที่บ้านเสน่ห์พ่อง โปรเจกต์นี้อยู่ระหว่างการร่างหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม สื่อที่โครงการไม่ลืมรอยเท้าในผืนป่านะครับ ไปอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เรียบร้อยแล้ว ก็เราจะผมว่าเราจะชวนกันพัฒนาเรียนรู้แลกเปลี่ยนกันไปนะครับ พร้อมทั้งผลผลิตที่ออกมานะครับ แล้วก็สู่ชุมชนสังคม ผมใช้คำว่าสังคมด้วยเนาะเพราะบางทีเราเผยแพร่ทาง YouTube อยู่แล้วมันมีคนที่ไม่ใช่พวกเราดูนะครับเขาดูอยู่แล้วนะครับ นี่คือที่มาว่าทำไมเราต้องผลิตสื่อที่มันสวยๆ ถ้าในวันที่เรายังทำได้แล้วเราทำอะไรสักอย่างเรามีเด็กดีๆอยู่ เรามีชุมชนดีๆอยู่ เรายังมีสัตว์ป่าดีๆอยู่เรายังมีพื้นที่อนุรักษ์ดีๆอีกเยอะในบ้านเรา ตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ทำไปก่อน คือหลายๆคนชอบคิดว่า สิ่งที่เราทำไปเดี๋ยวคนรุ่นต่อไปมันจะทำไปหรือเปล่าว่า เรามีข้อสรุปร่วมกันว่าถ้าเรายังอยู่เราก็ทำนะครับ มันดีกว่าเรามานั่งเสียดายมานั่งเสียใจว่าโอ้ รู้งี้ตอนนี้ทำก็ดีอะนะครับแต่แต่ เราโชคดีที่คนในนี้ก็ร่วมมือกันทำเรียบร้อยแล้วนะครับในโครงการที่หนึ่งและเริ่มโครงการที่สองขอบคุณครับ
วันนี้เป็นโอกาสดีมากนะครับ ครั้งแรกนะครับที่ท่านจะได้มาพูดถึง เบื้องหลังการถ่ายภาพแล้วก็แล้วก็ภาพบางภาพซึ่งเราถ่ายมาแล้วนี่นะครับ กิ่งมันบังนิดนึงหักกิ่งมันสักนิดนึงนะครับยังไม่มีใครเห็นหักมันสักนิดนึงนะครับนะแต่เผอิญว่าพอเราหักกิ่งไปแล้วปั๊บเรา Photoshop ใส่กิ่งไปคืนไม่ได้นะครับเราถ่ายมาติดกิ่งช่างมัน Photoshop นะครับก็ช่วยได้ทำให้มันสวยขึ้นให้มันมีค่ามากขึ้นแล้วก็กิ่งยังอยู่นกก็ยังอยู่ลูกนกก็มีโอกาสบินรอดออกไปนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้าหม่องของเราครับผมขอเรียนเชิญครับผม
วิธีการทำพวกนี้นะครับเป็นวิธีของผม ที่ผมทำจริงๆแล้วมันมีวิธีการที่จะทำเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายหลายวิธีการนะครับเครื่องมือที่จะใช้ก็นอกจากเครื่องมือที่ใช้เนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายเครื่องมือซึ่งที่ผมจะแสดงให้เห็นคร่าวๆนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะไปดัดแปลงการใช้งานแต่ถ้ารู้จักหลักการในการใช้แล้ว อะไรก็ใช้ได้ครับนะอะไรก็ใช้ได้ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับผมผมพอยไปที่ เครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะใน Photoshop คือเครื่องมือที่เรียกว่า Clone Stamp เราคงแทบจะรู้จักกันแทบทุกคนนะครับเป็นเครื่องมือ ค่อนข้างเบสิกมากของของ Photoshop นะครับ Clone Stamp นี่ คุณสมบัติมันก็คือว่าทำการสแตมป์จาก จุดที่เราหา sample ไปอยู่ในจุดที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นตรงนี้ถ้าผมจะใช้คำสั่ง Clone Stamp เนี่ยนะครับ จุดประสงค์ข้างแรกก็คือผมจะเอาบริเวณนี้นะครับ ไปทับนกตัวนี้ นะครับ เพื่อเป็นการลบนกสองตัวนี้ออกฮะเป็นการทำ จะว่าง่ายๆโง่ๆเลยก็ได้นะครับ มาพวกนี้นะครับแค่ clone stamp เมื่อกี้ก็จะนกนี้ก็จะหายแล้วนะครับเสร็จแล้วจะเห็นว่านกทางซ้ายมือเป็นนกตัวใหญ่ผมไม่ต้องหาพื้นที่ที่ใหญ่เพียงพอที่จะไปสแตมป์นกสองตัวทางซ้ายมือออก จากนั้นต่อมานะฮะเครื่องมือต่อมาคือต้องการจะยืดภาพ จะเห็นว่ารูปนี้ผมลบออกมาแล้วนะครับสามจุด สามจุด เครื่องมือต่อมาคือเครื่องมือ crop คำสั่ง crop อยู่ตรงนี้นะครับคำสั่งที่เป็นสี่เหลี่ยม crop หลายๆคนคงคงคงเคยใช้แล้วนะครับ เนื่องจากคำสั่ง crop เนี่ยมันสามารถ crop ให้ตัวใหญ่ก็ได้ นะครับ crop ลงมาให้พื้นที่เหลือเยอะแต่ว่าคราวนี้ผมจะทำเต็มตัวเนี่ยนะครับ โดยการ crop ก็คือเลื่อน อย่างที่ว่านะฮะ เลื่อนนกให้อยู่ตรงกลาง โอเค สิ่งที่ตามมาคือทางขวาแล้วมันโบ เราแค่ transform นะครับคำสั่ง transform แล้วดึงออกมานะฮะดึงส่วนนี้ออกมาเท่านั้นเอง จะเห็นว่ารูป ของเรา ก็ออกมาเต็มภาพสามต่อสองเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเหมือนที่เราต้องการนะครับรูปนกอยู่ตรงกลางนะฮะคือจะเห็นว่ารูปภาพภาพตรงนี้นะครับมันก็เริ่มคลีนตามที่เราอยากได้ต้องการแล้วนะครับนกตัวอื่นที่เข้ามาอยู่ในภาพ ส่วนที่เราไม่ต้องการก็หายไปเกือบหมดนะครับ พื้นที่ตรงนี้เหลืออีกนิดนึง ก็แก้ไม่ยากเลยโดยการโคลนแบบเมื่อกี้นะครับค่อยๆทำทีละนิด ขยายไปขยายมาภาพก็จะออกเป็นภาพแบบนี้นะครับ หลังจากนี้ก็เป็นการปรับแสงสีอะไรก็ก็ปรับได้ตาม ตามตามที่เรา ต้องการนะครับ Photo Filter นะครับเช่นใส่ สี warm เข้าไปนะครับจะเอา warm แค่ไหนนะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่าตอนเช้าเนี่ยแดดมันเริ่มสาดเข้ามานะครับสาดเข้ามา แต่พวกนี้ ออกตัวเลยนะครับไม่ใช่จะทำบ่อยนะครับเป็นบางรูปที่ผมคิดว่าเออเนี่ยผมอยากต่อยอดรูปนี้ ผมก็จะเอามาทำเล่นนะทำเล่นอันนี้ถือว่าทำเล่นนะฮะทำเล่น
ครับทุกท่านมีคำถามไหมครับ หรือว่าถ้าจะถามนอกรอบ วันนี้ให้เวลาถึงกี่ทุ่มกี่ยามครับผม คืนนี้ครับสามทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งนี้เพิ่งเริ่มใช่ไหมครับ <laughs> เพิ่งเริ่มนะครับคืนนี้อยู่กันยาวนะครับอย่างนชำกรุณาถือโน้ตบุ๊กมาด้วยนะครับก็คืนนี้ก็ตัวต่อตัวนะครับตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับน้าช่องนะครับขอเรียนเชิญน้าหม่อมด้านหน้าเลยครับผมครับผม แล้วก็น้าช่องนะครับเรามีงานวันนี้ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความกรุณาของน้าช่องแห่งบ้านคุ้งน้ำนะครับซึ่งเป็น ดาราตลกชั้นนำนะครับ โอ้โห รู้จักกันครั้งแรกที่ทุ่งใหญ่หัวเราะจนน้ำตาไหลครับ เล่นเอาจนหม่องโจเชนหรืออาเชนของเราหัวเราะไปด้วยนะครับ ให้น้าช่องได้เป็นตัวแทนมอบของที่ระลึกแทนเรานะครับ ตัวนี้เป็นหนังสือ A Guide to the Bird of Thailand and Southeast Asia นะครับครับขอเรียนเชิญน้าช่องครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณน้าหม่อมครับ
เราเป็นคน ชอบนกถ่ายรูปนก จริงๆมันลึกกว่านั้นอีกนะฮะจริงๆเราเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ ป่ามันดีกว่าจะตายมันสวยจะตายมันน่ารัก นะครับ ก็ สำหรับคนเขียนนกขอตัดมาเรื่องสำหรับคนเขียนนกเลยนะครับว่า ความจริงคนถ่ายภาพนกเนี่ยนะครับ หัดเขียนได้จะดี นะครับ หัดเขียนภาพนกบ้างไม่ต้องให้สวยหรอกครับแต่ถ้าเราเขียนบ่อยๆมันก็จะสามารถทำได้ นะ คุณจะมาใช้ในการแต่งภาพหรือใช้ในในการพิจารณาหา action ดีๆการถ่ายภาพทันทีที่เรากดชัตเตอร์ไปเนี่ยภาพมันก็จะหยุด นิ่งลง แต่การเขียนรูป มันไม่ได้หยุดลงนะครับ ทันทีเราเห็นปุ๊บแล้วมันจะ exaggerate นิดนึง คือนกกำลังจะกระโดดออกไปเนี่ยคุณต้องเขียนให้รู้สึกมันจะกระโดดออกไปให้ได้ แต่กล้องถ่ายรูปนึงมันคุณหยุดมันไว้ เทคนิคในการแต่งภาพอาจจะช่วยได้ต่อไป นะฮะ ถ้าเราฉลาดในการเฮ้ยมันโผล่เข้าไปยังไงให้มันมีชีวิตให้ได้ นะฮะ ผมคิดว่าความสามารถของพวกเราทำได้ นะ แล้วถ้าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามแนวทางอย่างที่ที่ว่าเนี่ย มันก็จะสนุกสนานขึ้นมามีชีวิตชีวาขึ้นนะครับมันไม่ใช่เป็นภาพนิ่งเราสังเกตเลยเขาจะพูดว่าภาพนิ่ง ก็ทำอย่าทำให้มันนิ่ง ทำให้มัน ดูมีชีวิตชีวามีอารมณ์มีนะแล้วก็ เป็นวาระแรกเลย ที่เราได้พบได้เจอกันนะครับ ถ้าใครสนใจที่อยากจะเขียนรูปอย่ารอ ลงมือเขียนเลย นะครับเพราะว่าลงทุนไม่มากนะกระดาษแผ่นหนึ่งเป็นใบเสร็จที่คุณจะทิ้งแล้วก็ได้ เขียนข้างหลังเขียนไป เก็บไว้เขียนวันที่ไว้เขียนไปเรื่อยๆคุณต้องมีนกของคุณเองได้ นะ ส่วนเรื่องของการถ่ายภาพคงคงไม่ไม่สามารถจะไป ไปล่วงเกินอะไรได้นะครับ เพียงอยากจะบอกว่าผมดีใจมากๆที่วันนี้เนี่ย ไม่ไม่เคยเจอกัน นะผมเองถ้าไปจะไปบรรยายก็ สมาคมอนุรักษ์นกบางบางครั้ง แล้วก็มันก็เป็นอีกภาษาหนึ่ง เพราะต้องยอมรับฝีไม้ลายมือของทุกๆคนนะครับแล้วก็ ยินดีกับประเทศไทยด้วย นะครับมีคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งเนี่ย ที่กำลังจะอนุรักษ์สภาพแวดล้อมธรรมชาติ และไม่ต้องการอะไรมาก นะฮะอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆแต่ว่ามีพลังอย่างที่พวกคุณอยู่กันนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ แล้วก็ได้มาพบกันวันนี้ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับก็ขอขอบคุณครับ
ขออนุญาตครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์ประเสริฐศรีวิสุทธิ์ครับ
ขอบพระคุณมากครับ เหมือนวันที่รอคอยเลยนะ
ขอบพระคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ
ครับครับผมครับ ครับผม